สถานการณ์นี้นะครับมันจะเกิดขึ้นกับ เทรดเดอร์
อืม
ช่วงระยะเริ่มต้น นั่นก็คือการหาตัวตนของตัวเองไม่เจอในการเทรด ผมก็ไปเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเล่นไปซ้ำๆเดิมๆเนี่ยครับตอนที่เป็นตลาด sideway เล่นได้ดีมาก แต่พอมันเป็นเทรนแค่นั้นแหละครับตอนนั้นนะครับเกิดวิกฤตในช่วงของสงครามรัสเซียกับยูเครน
อืม
breakout ไป new high กระทั่งบางคนเสียหายจากเหตุการณ์นี้ครับพอร์ตร้างพอร์ตแตก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Psycho Talk นะครับ อยู่กับผม Pok Innovest นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง mindset และจิตวิทยานักเทรดนะครับ ว่าอะไรที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ หรือเรายังไม่ประสบความสำเร็จในตลาดนี้นะครับ วันนี้ครับเราอยู่กับแขกรับเชิญนะครับ คุณเบเทอร์นี่นะฮะวันนี้นะครับเรามีหัวข้อดีๆ ที่อยากจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง นั่นก็คือ เทรดเดอร์หลายคนยังหาตัวตนตัวเองไม่เจอนะครับ มันเป็นยังไงครับเบเทอร์
อ่าสวัสดีครับ ก็สวัสดีอาจารย์ป้อก่อนเลยก็เรียกได้ว่า
สวัสดีครับ
สถานการณ์นี้นะครับ หรือว่าอาการนี้ก็แล้วกันเนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับ เทรดเดอร์
อืม
ช่วงระยะเริ่มต้น
ครับ
เพราะว่าช่วงเริ่มต้นนี้จะหาตัวเองไม่เจอแน่นอน
เออ
เทรดเทรดเดอร์ครับประมาณประสบการณ์ครับการเทรดเนี่ยประมาณ หนึ่ง ปีถึง สาม ปีเนี่ยผมว่าจะมีอาการนี้เกิดขึ้นครับ
ครับ
มันเป็นอาการที่คนใหม่จะต้องเจอครับผมอาจารย์ป๊อก นั่นก็คือการหาตัวตนของตัวเองไม่เจอในการเทรด
อืม หมายถึงแบบ คำว่าหาตัวตนไม่เจอเนี่ย หมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไม่พบ trade setup หรือว่ายังไม่พบจริตที่มันตรงกับตัวเองหรือยังไงครับ
ถูกต้องครับ ที่พูดมาทั้งสองอันเนี่ยถูกต้องเลย
เออ
ทั้ง trade setup ด้วยครับ แล้วก็เอ่อเรียกได้ว่าจริตครับในการเทรดของตัวเอง
ๆเออ
ผมจะแยกเป็น สอง เรื่องนี้เลย
ครับ
อย่างแรกครับ trade setup บางคนเข้ามาในตลาดครับโอ้โหเล่นสายจุดกลับตัวนี่มันเลย เรียกได้ว่าเอาปลายไส้กันครับ
อืม อืม
เทรดกันแบบปลายไส้จะรู้รู้สึกว่าอ่าถ้าเป็นไปเจอสิ่งนี้ก่อนนะครับในตลาดจะรู้สึก fulfill มากครับ นี่เราได้ปลายไส้เลย เกิดความภาคภูมิใจครับ เฮ้ยเนี่ยเราเห็นจุดกลับตัว เรารู้จุดกลับตัว เขาเรียกสายนี้ว่าสาย reversal จุดกลับตัวเล่นแบบกลับตัว
อืม
ดู price action confirm ดูเรื่องต่างๆ confirm ครับในการกลับตัวหรือแม้กระทั่งหา
ครับ
indicator ครับที่มันมี การกลับตัวมานะครับเพื่อ confirm ในท่าเทรดของของคนนั้นๆ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอีกสายหนึ่ง
อืม
ส่วนนะครับก็จะมีอีกสายหนึ่งที่เป็นสายแบบว่า follow เลย follow trend เรียกได้ว่า break out นะครับสายนี้เขาเรียกว่า break out
อืม
กลายเป็นว่าจะไม่ไม่ได้เล่นแบบกลับตัวแล้วนะครับ สายนี้
อืม
มองเลยว่าเฮ้ยทิศทางไปทางไหนซะส่วนใหญ่ สมมติวันนี้ตลาดบังคับเล่นฝั่งหน้า buy ก็คือจะเน้นหนักไปเลย เดี๋ยววันนี้
อืม
buy แน่นอน ยิ่ง break out อ่ะ break out จาก speed line trend line ด้วย break out จากแนวรับแนวต้านด้วย ฉันเนี่ยจะ follow อย่างเดียวเลย
อืม
ถ้ากราฟจะขึ้นฉันจะ follow buy ครับ กราฟเนี่ยเป็นเทรนขาลงหลุดเทรนไปแล้ว เดี๋ยวฉันจะ follow sell
อืม
ไม่มองครับว่ามันจะกลับตัวมันจะอะไรไม่มองเลยครับ คืออ่ะเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวเราจะ buy มันหลุดเดี๋ยวเราจะ sell เป็นอย่างนี้เลยครับ ก็จะเป็นสองสายที่ผมว่าหลักๆ ใหญ่ ๆ อย่างนี้เลย
อืม
หรือแม้กระทั่งครับ ที่เป็นแบบ trade setup ที่เป็น pattern
อืม
บางคนเนี่ยก็จะเป็น reversal มันอยู่ในสายของ reversal จุดกลับตัวนะครับในตัวของ
เออ
pattern นี้ก็จะดูเลยครับ
ครับ
หาเลยว่าเนี่ยตอนที่มันจะกลับตัวจริงเนี่ยตอนนี้มันเป็น pattern อะไรบ้าง
อืม
ความรู้ต่างๆครับ คิว เอ็ม อ่า Quasimodo pattern อะไรบ้างล่ะครับ ตัวอ่า double bottom เอ่อ triple bottom หรือแม้กระทั่งเนี่ย triple top double top อะไรต่างๆ นานาที่ที่เราแบบก็ไปเรียนกันที่มันเป็น pattern
ครับ
เขาจะดูว่าเอ้ยจุดนี้คือการกลับตัวเนี่ยครับอ่าสิ่งแรกที่เทรดเดอร์เนี่ยจะมาเจอก่อน
อ๋อ โอเค สรุปสั้นๆอย่างนี้แล้วกัน ว่าในวันแรกเนาะที่เราก้าวเข้ามาในตลาดเนี่ย
ครับ
แล้วชุดความรู้ที่อยู่ในตลาดก็เยอะมากใช่ไหม
อืม ถูกครับ
อ่าบางคนก็จะไปเรียนแนวรับแนวต้าน Trend Line เอส
อืม
เอ็ม ซี อาร์ ที เอ็ม Harmonic Pattern Elliott Wave เรียนไปเรื่อย
เรียนไปเรื่อย
แล้วก็รู้จักรู้เยอะมาก
ถูก
เป็นเหมือนมนุษย์เป็ด
อืม
รู้ทุกเรื่อง แต่ไม่รู้จริงสักเรื่อง
ใช่ครับ
เป็นแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องครับ
อ๋อ ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ย คือยังมีความคิดที่ตีกันไปตีกันมา แล้วก็สับสนในเรื่องของการเทรดอยู่ ถูกต้องไหมครับ
ใช่
แล้วในฉากนั้นน่ะ อยากให้คุณเบเทอร์แชร์ประสบการณ์ของตัวเองหน่อยว่า
อืม
ในวันแรกที่เข้ามาเนาะ ในตลาดนี้เนี่ย แล้วมีชุดความรู้ให้เราเรียนได้มากเยอะเยอะมากเลยเนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงตอนนั้น
ก็ผมรู้ผมรู้เลยว่าเฮ้ยอ่าอย่างเช่นที่บอกว่าเป็นสาย reversal ใช่ไหมครับ จุดกลับตัวเนี่ยพอเล่นแล้วเนี่ยช่วงแรกมันมันมัน
เออ
work มาก
เออ
มันดีมากครับโหเข้าปลายไส้เลย แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตรงมันมันตรงตามท่าเทรดของเราจังเลย
อืม
แต่ผมก็ไปเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งครับ
อืม
คือเล่นไปซ้ำๆเดิมๆเนี่ยครับตอนที่เป็นตลาด sideway เล่นได้ดีมาก แต่พอมันเป็นเทรนแค่นั้นแหละครับ
อืม อืม
ผมก็ไปเล่นเทคนิคแบบนี้แบบแบบเดิมเลย
อืม
เหมือนจะกลับตัวอยากจะลงนะ แต่ว่าตอนนั้นนะครับเกิดวิกฤตในช่วงของสงครามรัสเซียกับยูเครน
อืม
เอออันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทองคำนะครับเป็นทรัพย์สินที่ปลอดภัย
อืม
ไร้ซึ่งซึ่งเทคนิคเลยครับ breakout ไป new high
อืม
อย่างเดียวเลย แสดงว่าสายกลับตัวเนี่ยนั่งตาปริบๆเลย
อืม
หรือแม้กระทั่งบางคนเสียหายจากเหตุการณ์นี้ครับ
อืม
พอร์ตล้างพอร์ตแตกนะครับ เสียเลือดเสียเนื้อกันไปซะเยอะเลย ผมเองก็ใช้คำว่าเป็นหนึ่งคนที่เป็นเป็นคนนั้นเลย
อืม อืม
เราอยากหาจุดกลับตัวครับ มองว่าเฮ้ยนี่ขึ้นสูงแล้ว เดี๋ยวน่าจะได้
อืม
sell กันแล้ว ยิ่งมีเอ่อเหมือน price action เหมือนอะไรมาสักนิดนึงเนี่ยครับมากด
อืม
sell เลย ตรงนี้ได้สูงแล้ว เดี๋ยวเราจะถือลงไปยาวๆเลย เพราะเราติดภาพจำของ
อื ม
sideway
อืม
แต่มันไม่ลงสักทีนะครับ นี่คือผมก็เริ่มกลัวแล้วครับ
อืม
เฮ้ย นี่ท่าที่เราเล่นกันเนี่ย เคยที่มันใช้การได้ดีมาก่อนเนี่ยครับ
ครับ
กลับกลายไปว่าวันนี้เนี่ยมันขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาอย่างเดียว เริ่มไม่มั่นใจใน trade setup ครับ
อืม
กลายเป็นว่าผมก็ต้องไปตามหาว่าเฮ้ยแล้วในช่วงที่เป็นเทรนเนี่ยเขาเล่นกันยังไง เพราะเห็นบางคนเนี่ยกราฟขึ้นมาเป็นพันจุดหมื่นจุดอย่างเงี้ย
อืม
คือเขาดีใจร้องชโยกันเลย แต่ผมเองเนี่ยพอร์ตแตกร้องไห้เสียใจเลย
อืม
เออว่ะ ผมก็เลยว่า หรือเรามันมันผิดไปเองว่าที่มันเลือกเล่นแบบนี้หรือเราต้องไปเล่นแบบตาม
อืม
Market Structure ตามตลาดโครงสร้างใหญ่ของตลาดหรือเปล่า
อืม อืม
ก็ได้มีช่วงหนึ่งครับ ไปเล่นแบบนั้น ไปเล่นตามเทรน
เออ
เล่นตาม volume เจ้าใหญ่หรืออะไรก็ตามครับไปศึกษามา
อืม
ทีนี้ก็ดีครับช่วงแรกเนี่ยยังอยู่ในช่วงของไปปลายสงครามหรืออะไรพวกนี้
ครับ
ก็ follow เต็มที่เลยครับ มาฉันดูโครงสร้างตลาดออกแล้ว โครงสร้างเป็นเทรนขาขึ้น เดี๋ยวก็จะ buy ยับยับเลย
อืม
ย่อมาก็จะ buy ย่อมาก็จะ buy เป็นแบบนั้นครับ แล้วก็เกิดกำไรเกิดขึ้นโอ้นี่มันท่านี้มันดีจังเลย
อืม เออ ๆ ๆ
นี่เรานี่มองภาพใหญ่ตามเจ้าใหญ่พฤติกรรมรายใหญ่
เออ
ผมรู้สึกว่าจบแล้วการเทรด
เออ
แต่อย่างที่บอกครับ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา
เออ
สงครามก็ต้องมีวันจบลง
ครับ
มันไม่ได้มีความรุนแรงเหมือนเดิมครับ แน่นอนตลาดจะมีการกลับมาเซ็ตตัวอยู่แล้ว แต่เราก็ไปติดภาพจำว่าเนี่ยครับ เดี๋ยวกราฟมันก็จะขึ้นไปเรื่อย
อืม
ทองคำมันก็ขึ้นไปเรื่อย ไม่มีตกลงมาขนาดนี้แล้ว
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
ก็โดนช็อตที่มันกลับตัว
อืม
ลงมาแบบโอ้โหที่เราก็คิดไม่ถึงเลยว่ามันจะกลับตัวลงมาแบบได้เยอะขนาดนั้น
อืม
ในการ buy การ buy ของเราเฮ้ยเนี่ยโครงสร้างมันจะเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ ก็หาจุดเข้า buy เข้า buy อีกอ้าวแล้วลงอีกกราฟก็ลงอีกลงอีกลงอีก
อืม
เสีย
อืม
ทั้งเงิน เสียทั้งจิตวิทยาในการเทรด
อืม
เสียทั้งน้ำตาที่ร้องห่มร้องไห้ครับ
เออ
กลายเป็นว่าผมก็นั่งครุ่นคิดอยู่กับตัวเอง
ครับ
แล้วมันจะไปจบยังไงอะทีนี้
เออ
เคยเทรดแบบกลับตัวมาแล้ว มันมีทั้งช่วงที่ดี แล้วก็มีทั้งช่วงที่ไม่ดี เคยเทรดตามเทรนแล้วก็มีทั้งช่วงที่ดีมากเลย
เออ
แล้วก็มีช่วงที่มันไม่ดีหรือมันไม่
เออ
work นั่นเอง เนี่ย มันก็เลยเป็นอาการของคนใหม่ครับ
อ๋อ
ถูก นี่คือเป็นอาการของคนใหม่ที่พบเจอในช่วงแรกๆ
ครับ
คือการหาท่าเทรดของตัวเองไม่เจอ
อ๋อเอาเป็นว่าสรุปให้สั้นๆเนาะ
ครับ
คือในการเทรดของคนใหม่อะครับ คือเขายังไม่รู้จัก หนึ่ง คือไม่รู้จักจริตตัวเอง
ครับ
สอง คือยังไม่ได้มีแบบแผนที่ชัดเจนในการเทรดขนาดนั้น
ถูก ถูกครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือสภาวะอารมณ์หรือว่า trade setup เขาเนี่ย ก็เลยค่อนข้างจะ dynamic ตามตลาด
ถูก
พอมัน dynamic ปุ๊บ ค่า error ก็เพี้ยนปั๊บ
เพี้ยน
แทนที่จะเป็นหนึ่งตัวแปรที่เราจะต้องแก้สมการนี้กลายเป็นสองตัวแปร
ครับ
สามตัวแปร สี่ตัวแปรไปเรื่อยๆยิ่งสภาวะตลาดเปลี่ยนมากเท่าไหร่
อืม
ตัวแปรในการแก้สมการในการเข้าเทรดยิ่งเยอะขึ้นเท่านั้น
เยอะขึ้นแน่นอน
แสดงว่าโจทย์เนี่ยยากกว่าเดิมนะ
ยากกว่าเดิมครับ
เทรดกว่าเดิมให้ปวดหัว แต่การเทรดเนี่ยจริงๆ
<chuckles>
คือมันแก่นแก่นหลักๆ คือทำให้มันง่ายเข้าไว้
อืม
เทรดได้เทรดง่ายแล้วก็เทรดยาวด้วย
ครับ
อันนี้คือแก่นของมัน ทีนี้ถามอย่างนี้หน่อยว่า แล้วเบเทอร์เนี่ยกว่าจะค้นพบ ตัวเองนะครับในการเทรดที่เป็นเวอร์ชัน
อืม
the best of the best เนี่ยของ Better เนี่ย
อืม ครับ
ใช้ระยะเวลานานไหม แล้วก็ทำอย่างไรบ้าง
ก็ผมกำลังจะบอกว่าคือให้กำลังใจคนใหม่ด้วย
เออเออ
เพราะว่าถ้าถ้าจะบอกว่าโอ้โหหลายปีเลย อันนี้ก็คือคนใหม่ก็บอกว่าโอ้นี่ฉันต้องใช้เวลาตั้งหลายปีหรอ แต่กำลังจะบอกสิ่งนี้ครับว่า
เออ
คุณใช้เวลาเนี่ยในภายระยะเวลาไม่ไม่ถึงปีก็ยังได้
อืม
แต่มันต้องมีตัวแปรในการที่จะในการที่จะพิสูจน์ตรงนั้นเหมือนอาจารย์ป๊อกบอกครับ
อืมอืม
ทำยังไงถึงจะเห็นจริตของตัวเองท่าเทรดของตัวเองว่าตรงนั้นมัน work หรือมันดีหรือ หรือมันใช้การได้หรือเปล่า
ครับ
ผมพูดได้เลยครับว่าวันนี้เราต้องเล่นกับตัวเลข
อืม
เพราะเขาบอกอย่างนี้ครับว่าตัวเลขไม่เคยหลอกใคร
อืม
มีแต่เราที่หลอกตัวเอง
โอ้โหบาดใจ
บาดใจครับ บาดใจคำนี้ผมเองก็รู้สึกเจ็บแป๊บๆเลย <laughs> ถ้าย้อนกลับไปเหตุการณ์นั้น
<laughs> เออ
ก็คือสรุปสั้นๆง่ายๆว่าคุณจะเห็นท่าเทรดของตัวเองที่เป็นแบบท่าไม่ตายเลยเนี่ย หรือท่าที่ใช้ในการน็อกของตลาดนี่ครับ
อืม
พูดอย่างนี้ครับว่าไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่มันจะมีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแน่นอน ฉะนั้นโจทย์ครับอะไรที่ทำให้คุณเทรดได้เนี่ยครับมี win rate เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือสามารถเทรดได้อยู่รอดในตลาดได้
อืม
จากอะไรบ้างล่ะครับ ตัวเลขในที่นี้คือตัวเลขหนึ่งในการ backtest ผมบอกตามตรงนะ ถ้าวันนี้การเทรดนะครับในมือใหม่หรือเริ่มต้น ยังไม่มีการ backtest เลย คุณจะหาตัวตนของตัวเองไม่เจอ
อืม
คุณจะไม่รู้เลยว่าอะไรคือท่าไม่ตายของคุณ
อืม
อะไรคือท่าน็อกเอาท์ของคุณเนี่ยไม่มีครับ
อืม
คุณจะเทรดไปเรื่อย ตามกลยุทธ์ต่างๆไปเรื่อย แต่นี่ครับคุณจะได้เห็นตัวเองชัดเจนจากสถิติของการ backtest ผม backtest เนี่ยประมาณ สามร้อย ออเดอร์ครับ
โหสามร้อยเหรอ
สามร้อย ออเดอร์
เออ
มันใช้ระยะเวลาเนี่ยถ้าพูดเหมือนเหมือนจะนานนะครับ แต่มันไม่นานเลย เพราะว่าเราสามารถทำได้ภายในหนึ่งอาทิตย์เท่านั้น
อืม
แล้วเราก็จะเห็นตัวเลขเห็นเป็นค่าเฉลี่ยออกมาครับว่านี่ไง ผมลองหมดเลยนะ
อืม
แนวรับแนวต้านเนี่ย เอาดูแค่เทคนิคเดียวเนี่ยมันจะรอดหรือเปล่า
อืม
คือบางคนทำแล้ว work ครับ เขาเข้าใจตัวเลขดี
อืม
win rate เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนเล่น demand supply win rate เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาใช้ท่านี้นะครับตลอดเลย
อืม
บางคนใช้นะครับ เอส เอ็ม ซี ตามพฤติกรรมเจ้าใหญ่รายใหญ่
อืม
เทรดแบบนี้เทรดสบายใจแล้วตัวเลขออกมาชัดเจนด้วย เขาจะเลือกท่านี้เป็นท่าน็อกเอาท์
อืม
ส่วนตัวผมเองใช้ท่าไหนทีนี้นะครับ ก็ใช้ท่าตัวของการกลับตัวนี่แหละครับ
อืม
การกลับตัวบวกกับเครื่องมือ Gold Hunter
อืม
ก็ต้องเรียกได้ว่าตัวเองใช้อันนี้นะแล้วมันเกิดประสิทธิภาพได้ดี
อืม
แน่นอนครับไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแต่กำลังจะบอกว่าเฮ้ยเก็บสถิติของตัวเองมาเนี่ยมันได้อยู่ประมาณ
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยนะครับเก็บมาในแต่ละเดือนด้วย หรือแม้กระทั่งนะครับในแต่ละปีด้วย ดูซิว่ามันมีระยะทางนี้มันรอดหรือเปล่า
อืม
ทีนี้เนี่ยผมเห็นเมื่อเห็นตัวเลขชัดเจนแล้วว่า
ครับ
ตัวเองสามารถที่จะแพ้ได้ในตลาดในประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อืม
แล้วก็มีโอกาสที่จะชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เวลาที่ผมแพ้มันเลยเกิดความเบาสบายเกิดขึ้น
อืม
เมื่อเมื่อเมื่อเห็นท่าน็อกเอาท์ท่าเทรดของตัวเองแล้วนะครับเออตรงนี้อยากให้อาจารย์ป๊อกเนี่ยเออลองลอง
อืม
recreate ในสิ่งที่เออเป็นท่าไม้ตาย
อืม
เมื่อกี้ครับ
อ๋อโอเคคือเอาเป็นว่าในสรุปให้ฟังสั้นๆเนาะ
อืม
ในการที่เราจะค้นพบ trade setup ของตัวเองเนี่ยเราต้องเห็นมันก่อน
ครับ
เหมือนแบบ เหมือนแบบถ้าเราจะค้นพบอะไรสักอย่างอะในโลกใบเนี้ยเราต้องเห็นมันก่อนไม่งั้นถ้าไม่เห็นแสดงว่าเรายังไม่ค้นพบ
อ่าถูก
ถูกไหม
ถูกครับ
อ่าทีนี้แล้วการเห็นเนี่ยที่มันปรากฏจริงๆเนี่ยในโลกของการเทรดมันคือการเห็นตัวเลขทางสถิติ
ถูก
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังเทรดและมีอารมณ์เข้าไปเกี่ยวนะ
อืม
แล้วก็บอกว่าเอ้ยฉันเสียฉันได้กำไรฉันขาดทุนเป็นแค่คำพูดลอยๆ
อืม ถูก
ไม่ได้มีตัวเลขเข้ามากำกับว่าขาดทุนเพราะอะไร เอส แอล ไปเท่าไหร่
ครับ
ที พี ไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันไม่ได้เห็น
ครับ
journey ของการเทรดตัวเอง
ถูก
นะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกเอาความรู้สึกไปผูกกับกราฟ
ครับ
แล้วก็ break down ทีเนี้ยวันไหนชนะก็เอ้ยแบบดีใจ
เออ
แต่วันไหนแพ้ก็ break down ไป
ครับผม
นะครับฉะนั้นการที่เบเทอร์เนี่ยกำลังจะบอกคือถ้าวันนี้เราอยากค้นพบตัวเอง
ครับ
อย่าค้นพบตัวเองในหัว
อืม
อย่าค้นพบตัวเองที่ความรู้สึก
ถูก
แต่จงค้นพบตัวเองในหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่า Journey Stat ก็คือตัวเลขในการบันทึกสถิติเรานั่นเองเพราะตัวเลขเหล่านั้นจะบ่งบอกนิสัยของเรา
ถูก ใช่ครับ ถูกครับ
เหมือนที่เบเทอร์บอกว่าตัวเลขไม่เคยหลอกใคร
ถูก
มีแต่เราที่หลอกตัวเอง
ถูก
แล้วก็ทำท่านั้นให้มันเป็นท่าถนัดไปเลย
ใช่
เหมือนถ้าบรูซลีเขาจะบอกว่าอย่างนี้นะ
ยังไงครับ
ผมไม่กลัวหรอกนะคนที่เตะเป็นพันท่าแต่เขากลัวคนที่เตะหนึ่งท่าพันครั้งนี่คือคำพูดของบรูซลี
เออ เออ เออ
นะครับโอ้โหสุดยอดเลยทีนี้อยากให้เบเทอร์สรุปหน่อยสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่แบบว่ายังหากลยุทธ์ยังหา trade setup ยังหาตัวตนในการเทรดของตัวเองไม่เจอ
ครับผม
นะครับเขาควรจะเริ่มต้นหาอย่างไร
ก็สรุปสั้นๆง่ายๆคือเราจะหาตัวตนของตัวเองเจอได้ยังไง
ครับ อ่า
เราจะรู้ได้ไงว่าท่านั้นคือท่าน็อกเอาท์
ครับ
คือท่าคิวสำหรับเราเลย
อ่า
คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่ากลยุทธ์ที่คุณรู้คุณใช้ในทุกวันนี้นะครับ
อ่า
อาจจะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่เป็นท่าน็อกเอาท์คุณได้เลย แต่คุณจะรู้ได้ไงว่ามันมันจะใช้ได้หรือเปล่า ก็ต้องเกิดจากการหนึ่งคือ back test นะครับ ใน Trading View มันจะมีมีฟีเจอร์ในการที่จะกลับไป back test หรือย้อนกราฟกลับไปได้
อืม
คุณสามารถกลับไป back test กลับไปทำซ้ำตรงนั้นได้ครับ
ครับ
แล้วลงบันทึกสถิติตาราง ดูครับว่าสักร้อยออเดอร์ถ้าเราเล่นแค่เทคนิคนี้เนี่ย มันจะอยู่รอดในสภาวะตลาดได้หรือเปล่า
อืม
ย่อยลงไปอีกครับว่าในแต่ละเดือน คุณจะมีกำไรประมาณเท่าไหร่
อืม
เออคุณจะเล่นประมาณเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งครับระยะทางในการ เอส แอล ที พี คุณจะได้เห็นจากการที่ไป backtest นี้เลย
อืม
เทคนิคหมายความว่าเทคนิคที่คุณใช้ตอนนี้ อย่างเช่น แนวรับแนวต้าน ก็ไป backtest แค่นั้นเลย Demand Supply ก็ไป backtest แค่นั้นครับ เอส เอ็ม ซี ก็ไป backtest แค่เท่านั้น
อืม
สุดท้ายคุณจะได้รู้ครับว่าแต่ละเทคนิคเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ตัวเลขเป็นยังไงบ้าง
อ
หรือืคุณจะ
ม
compare เปรียบเทียบในเดือนเดียวกันเนี่ยครับ เช่น เดือนมกราคมที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบสี่
อืม
คุณก็ลองใช้แค่เทคนิคเดียวนะครับ แนวรับแนวต้านดู
อืม อืม
ว่าเนี่ยในภายในหนึ่งเดือนเราใช้แนวรับแนวต้านเนี่ยในการเทรดมันได้กำไรมากน้อยเท่าไหร่
ครับ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ใช้ Demand Supply เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม
ใช้ในการเล่นแบบ Breakout เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม
เนี่ยครับ พอมันเอามาเจอการ compare เปรียบเทียบแบบนี้ มันจะเห็นตัวเลขชัดเจน แล้วทีนี้ครับ เมื่อคุณได้ท่านั้นแล้ว ให้พึงนะครับ พอใจกับท่านั้นได้เลย เพราะว่า
อืม
ตัวเลขครับ มันก็บ่งบอกกับคุณได้แล้ว แล้วคุณจะเริ่มวางใจในการเทรดได้
อืม
แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า
อืม
เออ ฉันใช้ท่านี้แล้ว มันเกิดผลกำไรให้ฉันได้ แล้วมันก็เบาสบาย
อืม
และฉันก็ยอมรับความแพ้ในในตอนที่มันแพ้ได้ การเทรดจะดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ว้าว โห
อืม
สุดยอดเลยนะครับ เชื่อได้เลยว่าวันนี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะได้รับคุณค่าเนาะ แล้วก็ได้ความรู้กันไปเต็มเลยแหละนะครับ
ครับ อืม
ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณยังเป็นโปรเทรดเดอร์คนหนึ่งนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ไม่ได้สำคัญว่าคุณจะอ่านหนังสือเล่มไหนมา ไม่ได้สำคัญว่าคุณจะเรียนรู้เยอะแค่ไหน
เฮ้ย ครับ
นะครับ ไม่สำคัญด้วยว่าคุณจะซ้อมแค่ไหน
อืม
สำคัญรู้แค่ว่าคุณรู้จักตัวเองมากพอหรือเปล่า ถ้าอะไรก็ตามที่คุณรู้จักตัวเองมากพอนะครับ
อืม
เดี๋ยวตลาดจะส่งกำไรมาให้คุณเอง
ถูก
นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณเบเทอร์มากนะครับ เดี๋ยวเราเจอกัน อี พี ถัดไปในรายการ Psycho Talk ในช่อง Pok Innovest นะครับ อ่ะ ให้เบเทอร์ฝากช่องตัวเองสั้นๆนะครับ
โอเคนะครับ ก็สามารถติดตามผมได้นะครับในช่องทาง YouTube นะครับ Facebook ไอ จี TikTok นะครับ ชื่อ Better Wealthiness นั่นเองนะครับ
ว้าว สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่อง Pok Innovest นะครับ สำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ